จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายข้อปฏิบัติเบื้องต้นและเสนอแนวทาง แก้ไขเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากสารเคมีในการทำปฏิบัติการเคมี ในการนะครับปฏิบัติการครับทางเคมีครับแน่นอนครับในระหว่างปฏิบัติการเนี่ยนะครับอาจจะมีนะครับอุบัติเหตุนะครับทางเคมีเกิดขึ้นครับซึ่งแน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดจริงไหมครับนักเรียนครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาครับอุบัติเหตุเนี่ยนะครับนะและเราเนี่ยจะต้องทำอย่างไรจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับนักเรียนเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับมาดูหัวข้อนี้กันดีกว่าครับทุกคนครับอุบัติเหตุครับจากสารเคมีครับนะคราวนี้อุบัติเหตุจากสารเคมีนะครับก็จะมีหลายกรณีใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นนะครับนะมาดูอันแรกเลยครับนะการปฐมพยาบาลครับเมื่อร่างกายนะครับสัมผัสสารเคมีโอเคไหมครับเมื่อมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับว่าเวลาเราทำปฏิบัติการจริงไหมครับแล้วสารเคมีเนี่ยนะครับมาหกใส่เราหรือว่าเปื้อนเราเนี่ยครับเราควรจะทำยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับนะอันที่หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าต้องนะครับคือถ้าร่างกายสัมผัสสารเคมีนะหนึ่งเลยครับถอดเสื้อนะครับผ้าบริเวณที่เปื้อนสารเคมีออกนะครับโอเคไหมครับเช่นถ้าหกใส่บริเวณเสื้อจริงไหมครับนะนักเรียนก็ต้องรีบถอดเสื้อนะครับออกเลยนะครับนะและซับสารเคมีครับออกจากร่างกายครับให้ได้มากที่สุดครับ อันนี้ทุกคนเคลียร์นะครับ เยี่ยมครับ มาดูอันที่2ครับนะ อันที่2ครับกรณีครับที่เป็นสารเคมีครับที่ละลายน้ำได้นะครับนะเช่นกรดหรือเบสครับ ให้ล้างนะครับ บริเวณที่สัมผัสสารเคมีครับด้วยการเปิดน้ำครับไหลผ่านนะครับปริมาณมากๆครับโอเคไหมครับจังหวะนี้เราไม่ต้องนะครับประหยัดน้ำนะครับนึกออกไหมครับนะเอาชีวิตไว้ก่อนดีกว่าครับ นะครับคือถ้าเป็นนะครับสารเคมีที่ละลายน้ำได้ครับนะถ้าหกใส่เรานะครับเราก็ เช่นกรดหรือเบสเนี่ยครับให้ล้างนะครับบริเวณที่สัมผัสสารเคมีด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านมากๆโอเคไหมครับนะเพื่อเป็นการชะล้างนะครับสารเคมีนั้นออกไปนะครับ มาอันที่3ครับ ในกรณีนะครับสารเคมีนั้นเนี่ยไม่ละลายน้ำนะครับให้ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีด้วยน้ำสบู่โอเคไหมครับเพราะว่าน้ำสบู่เนี่ยนะครับสามารถนะครับชะล้างนะครับ สารที่ไม่ละลายน้ำได้นึกออกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำเปล่าๆในล้างครับมันจะล้างไม่ออกครับถ้าสารเคมีนั้นเนี่ย ไม่สามารถละลายน้ำได้นะครับ เก็ตนะครับอันนี้ทุกคนเคลียร์นะครับ อันที่4ครับ หากทราบว่านะครับสารเคมีที่สัมผัสร่างกายคือสารใดครับก็ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับในเอกสารความปลอดภัยนะครับของสารเคมีนะครับก็คือพูดง่ายๆครับก็คือถ้าเรารู้ว่าสารนั้นนี่คืออะไรนะครับนะเราก็จะมีเอกสารประกอบใช่ไหมครับว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยควรทำอย่างไรครับก็ปฏิบัติตามขั้นตอนนั้นเลยนะครับนะ กรณีนะครับที่ร่างกายสัมผัสสารเคมีในปริมาณมากนะครับหรือความข้นสูงครับให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับและนำส่งแพทย์นะครับในกรณีที่แบบเจอสารเคมีที่เข้มข้นมากๆครับหกใส่นะครับนะอาจจะเกิดอันตรายมากๆจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับและก็รีบ พบแพทย์เลยครับนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผม การปฐมพยาบาลนะครับเมื่อสารเคมีเข้าตาครับอันนี้อันตรายมากๆเลยครับนะการที่สารเคมีเนี่ยเข้าตาครับแต่ ไม่มีใครอยากให้เกิดจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับทุกคนนะครับเวลานักเรียนทำปฏิบัติการอย่าลืมสวมแว่นตานิรภัยครับนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญว่านะครับ เกิดอุบัติเหตุจริงๆครับแล้วสารเคมีเนี่ยเข้าตาครับควรทำอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับให้ตะแคงศีรษะครับให้ตาด้านที่สัมผัสเคมีเนี่ยอยู่ด้านล่าง โอเคนะ ถ้าคือพูดง่ายๆครับถ้าเกิดตาด้านซ้ายของพวกนักเรียนเนี่ยนะครับนะ โดนสารเคมีครับก็ให้ตาด้านซ้ายเนี่ยอยู่ด้านล่างครับนะล้างตาครับโดยการเปิดน้ำเบาๆนะครับไหลผ่านดั้งจมูกครับให้น้ำครับไหลนะครับผ่านตาข้างที่โดนสารเคมีนะครับพยายามลืมตาครับและกรอกตาในน้ำอย่างน้อย10 นาทีนะครับหรือจนแน่ใจ ว่านะครับชะล้างสารเคมีออกหมดแล้วนะครับระวังด้วยนะครับระวังไม่ให้น้ำเข้าตาอีกข้างหนึ่งครับแล้วก็นำส่งแพทย์ทันทีนะครับก็คือตามรูปนะครับที่พี่คนนี้ได้สาธิตให้ดูเลยครับผม โอเคไหมครับนะจากรูปเนี่ยก็จะสังเกตว่าน้ำเนี่ยจะต้องไหลผ่านดั้งโอเคไหมครับนะและห้ามนะ ห้ามคือเราต้องพยายามดีกว่านะครับคืออย่าให้น้ำนะครับกระเด็นเข้าตาอีกข้างหนึ่งครับคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราโดนตาเดียวใช่ไหมครับถ้าน้ำนะครับกระเด็นเข้าอีกข้างหนึ่งครับคราวนี้ อาจจะโชคไม่ดีนะครับคราวนี้โดนสารเคมีเข้าสองข้างนะอันนี้แย่แน่เลยครับผม โอเคครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับต้องไปพบแพทย์ครับ มาดูครับการปฐมพยาบาลครับเมื่อสูดดมแก๊สพิษนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรครับ ข้อ1นะครับก็คือเมื่อมีแก๊สพิษเกิดขึ้นครับต้องรีบนะครับออกจากบริเวณนั้นครับและไปบริเวณนะครับที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกทันที โอเคไหมทุกคนนะครับคือต้องมีแก๊สพิษเกิดขึ้นครับหนูแบบห้ามแบบเดินระเหยลอยลมนะครับนะชมบรรยากาศที่มีแก๊สพิษไม่ได้นะครับเราเนี่ยจะต้องรีบเลยไปที่อากาศมันปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ถ่ายเทนะครับนะ อันที่2ครับหากมีผู้สูดดมแก๊สพิษนะครับจนหมดสตินะครับหรือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับต้องรีบเคลื่อนย้ายนะครับออกจากบริเวณนั้นเลยนะครับทันทีด้วยนะครับโดยที่ผู้ช่วยเหลือนะครับจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันครับที่เหมาะสมครับเช่นหน้ากากป้องกันแก๊สพิษนะครับหรือว่าผ้าปิดปากโอเคไหมครับก็คือสมมติเพื่อนเราหมดสติเนี่ยนึกออกปะต้องรีบช่วยเพื่อนออกมาเลยนะครับคือไม่ใช่ช่วยณตรงนั้นนะครับก็คือรีบนะครับนำเพื่อนแล้วก็นำตัวเองเนี่ยนะครับนะออกมาครับนะบริเวณที่ปลอดภัยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเราจะไปช่วยครับหรือว่าผู้ที่จะไปช่วยเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ อันที่3นะครับ ปลดนะครับเสื้อผ้า อย่าไปปลดซับนะครับผมนะครับปลดเสื้อผ้าครับ เพื่อให้ผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ยหายใจได้สะดวกขึ้นนะครับหากหมดสติครับให้จับนอนคว่ำและตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งครับเพื่ออะไรครับทำไมเราต้องตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งครับเพื่อนี้เลยป้องกันโคนลิ้นนะครับกีดขวางทางเดินหายใจโอเคไหมครับเพราะเขาหมดสติไงนึกออกป่ะบางทีเนี่ยถ้าเกิดนอนหงายนะครับนะ โคนลิ้นเนี่ยอาจจะไปนี่เลยครับก็คือกีดขวางทางเดินหายใจก็ตะแคงครับไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมพอเรามีความรู้ครับแหมเราจะรู้สึกว่าแบบสามารถช่วยชีวิตผู้อื่นได้นะครับ อันที่4นะครับก็คือสังเกตนะครับการเต้นของหัวใจและการหายใจนะครับนี่ จากนักเคมีจะเริ่มเป็นหมอแล้วนะครับ หากว่าหัวใจหยุดเต้นครับนะและหยุดหายใจครับให้นวดหัวใจครับและผายปอดครับโดยผู้ที่ผ่านการฝึกครับ อันนี้ห้ามเลยนะไม่ควรใช้วิธีเป่าปากครับหรือที่เรารู้จักกันในนามว่า mouth to mouth ครับแล้วก็รีบนำส่งแพทย์ทันทีครับเหตุผลนะครับที่เราไม่ควร mouth to mouth นะครับกับผู้ป่วยที่หมดสติเมื่อดมแก๊สพิษเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยแก๊สพิษเนี่ยอาจจะอยู่ในระบบหายใจของผู้ป่วยจริงไหมครับนะเราไป mouth to mouth เงี้ยครับคราวนี้ครับเราเนี่ยก็จะโดนไปด้วยนะครับโอเคป่ะเราจะต้องถ้าเกิดต้องการนวดหัวใจนะครับนะหรือว่าผายปอดเนี่ยก็ต้องทำแบบ คนมีความรู้ครับหรือว่าผู้ที่ผ่านการฝึกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับการปฐมพยาบาลครับเมื่อโดนความร้อนนะครับผม ให้แช่นะครับน้ำเย็นครับหรือปิดแผลนะครับด้วยผ้าชุบน้ำครับจนหายปวดแสบปวดร้อนนี่เลยนะครับแล้วก็ทายาขี้ผึ้งครับสำหรับไฟไหม้ครับแล้วก็น้ำร้อนลวกครับหากเกิดบาดแผลใหญ่ครับก็ให้นำส่งแพทย์ครับ <laughs> สังเกตนะครับโอ้มีอะไรที่นำส่งแพทย์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ก็ต้องมีความรู้มากครับนะแต่ก่อนที่นำไปส่งแพทย์เนี่ยเราเนี่ยก็ต้องมีความรู้จริงไหมครับในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับนะอันนี้ครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับคือ เราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเมื่อเราโดนความร้อนเนี่ยนะครับให้เอายาสีฟันเนี่ยมาทานะครับจริงๆเนี่ยครูอยากจะบอกว่า มันยาสีฟันเนี่ยมันไม่มีตัวยาที่สามารถรักษาแผลไฟไหม้หรือว่ารักษาแผลที่เกิดจากการโดนความร้อนได้เลยนะครับนะมันเป็นความรู้สึกเฉยๆว่ายาสีฟันมันเย็นจริงไหมครับนะในกรณีที่ ยาสีฟันมันเย็นเนี่ยมันอาจจะมี สารตัวหนึ่งครับที่เราเรียกว่าเมนทอลครับทำให้รู้สึกเย็นแค่นั้นเองแต่โดยปกติแล้วยาสีฟันครับไม่มีตัวยาที่รักษาได้นะครับก็อยากให้นักเรียนทุกคนเข้าใจนะครับ โอเคไหม แล้วก็ เพิ่มเติมนะครับในกรณีครับที่สารเคมีเข้าปากนะครับโอ้โหอันนี้ ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับให้ปฏิบัติตามคำแนะนำครับตามเอกสารความปลอดภัยครับและก็นำส่งแพทย์นะครับทุกกรณีนะครับอันนี้โอ้โหมีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้ครับเช่นบางทีเรา กวนสารเคมีอยู่นะครับกวนสาลายนะครับสาลายอาจจะกระเด็นเข้าปากโอ้โหอันนี้แสดงว่าหนูต้องเป็นคนที่โชคร้ายพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูแบบฝึกหัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับอุบัติเหตุนะครับจากสารเคมีกันครับเพื่อเป็นการทบทวนเนาะนะครับ ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าข้อใดครับไม่ควรครับปฏิบัติในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับโอเคไหมอ่ะเนี่ยครูอ่านโจทย์ให้แล้วครับอยากให้พวกเราครับได้ลองเลือกตัวเลือกครับที่ถูกต้องเลยครับอย่าลืมนะโจทย์บอกว่าไม่ควรนะครับไม่ควรทุกคนไม่ควร โอ้ง่ายมากเลยอ่ะลองดูเองครับ ได้ไหมครับทุกคน น่าจะได้เนาะ นะครับตอบข้ออะไรดีครับ โอเคครับครูมั่นใจครับน่าจะได้เหมือนกันหมดนะครับก็คือข้อนี้ครับตอบตัวเลือกที่1นะครับนะเมื่อเกิดแผลจากความร้อนครับนำยาสีฟันมาทาแผลใช้ได้ไหมครับไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าจริงๆเมื่อสักครู่เนี่ยครูก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาสีฟันครับไม่ได้มีตัวยาครับที่รักษาแผลครับที่มาจากการโดนความร้อนเลยนะครับโอเคนะครับเป็นความรู้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ ส่วนข้ออื่นนะครับถูกต้องนะครับเช่นดูหน่อยก็ได้ครับเมื่อสัมผัสสารเคมีที่ไม่ละลายน้ำครับก็ให้ล้างบริเวณที่สัมผัสด้วยน้ำสบู่นะครับถูกต้องนะครับคือถ้าสารเคมีนั้นไม่สามารถละลายน้ำได้ต้องล้างด้วยน้ำสบู่เยี่ยมเลยนะครับนะเมื่อมีแก๊สพิษครับก็ให้ออก ไปจากบริเวณนั้นครับไปในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกเยี่ยมครับนะครับ ข้อที่4นะเมื่อสัมผัสสารที่เป็นกรดหรือเบสครับให้ล้างบริเวณที่สัมผัสด้วยน้ำเนี่ยไหลผ่านมากๆก็โอเคเลยนะครับก็เป็นไปตามที่เราเรียนมาครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูข้อที่2กันดีกว่านะครับ ข้อที่2นะ จงระบุนะครับวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เหมาะสมครับเมื่อนักเรียนเกิดอุบัติเหตุในห้องปฏิบัติการนะครับเอางี้ละกันเดี๋ยวครูช่วยอ่านโจทย์นะเดี๋ยวทุกคนช่วยทำหน่อยละกันนะครับ 2.1 ครับนายสมชายครับทำสารละลายในบีกเกอร์เนี่ยหกใส่นายสมหวังอ้าวนะครับ เปียกบริเวณเสื้อครับแล้วสารละลายนี้ก็เป็นกรดด้วยครับควรทำยังไงดีครับอ่ะครูอยากให้คนเนี่ยคิดสักแป๊บหนึ่งครับว่าควรทำยังไงดีครับเร็ว ครูสอนไปแล้วว่า ทำไงดีครับ นายสมชาย ซุ่มซ่ามมากครับ ทำสาลายในบีกเกอร์6ใส่นายสมหวังครับ และบังเอิญว่าสาลายที่อยู่ในบีกเกอร์นี่ก็เป็นกรดอีกครับไม่ นะครับ ทำยังไงดี ได้นะน่าจะคิดเหมือนครูไหมเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับก็คือต้องทำไมก่อนนะเราก็ต้องถอดนะครับ เสื้อนะครับ บริเวณนะ ที่ ถูกนะครับสาร เคมีเนี่ยหกใส่ โอเคไหมเพราะว่าเปียกเลยครับเปียกบริเวณเสื้อเพราะนั้นเราเนี่ยจะต้องรีบถอดเสื้อออกก่อนเลยนะครับคือพูดง่ายๆครับนายสมหวังเนี่ยจะต้องรีบ ถอดเสื้อนะครับบริเวณที่เปียกออกไปเลยครับแล้วทำไงต่ออีกครับก็ต้องซับนะครับนะซับนะครับสารละลาย ใช่ไหม สารละลายกรดนะครับ ออก จาก ร่างกายนะให้ได้มากที่สุด ให้ได้มากที่สุดจดทันไหมครับทุกคนนะครับ อย่าลืมนะหลังจากที่นายสมหวังเนี่ยถอดเสื้อแล้วนะครับก็ต้องรีบนะครับซับนะครับสารละลายกรดออกให้มากที่สุดครับ แล้วก็ล้างด้วย นะครับล้างด้วยน้ำนะครับนะปริมาณมากๆเลย นะปริมาณมากๆครับอันนี้นะครับก็เป็นวิธีนะครับการปฐมนะครับพยาบาลเบื้องต้นนะครับนะแต่ถ้าเกิด อาการไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็จะต้องส่งแพทย์แล้วนะครับ มาดูข้อที่ 2.2 กันดีกว่านะครับนะ สมหญิงเนี่ยตั้งตะเกียงแอลกอฮอล์ไว้นะครับแล้วก็สมหมายครับนะเดินผ่านนะครับ เอามือนะครับไปโดนตะเกียงแอลกอฮอล์ครับนะจนผิวหนัง จนผิวหนังเนี่ยบริเวณมือเนี่ยมีลักษณะแดงโอเคไหมคือแหมดีนะครับที่อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยตะเกียงแอลกอฮอล์ไม่ล้มจริงไหมครับก็คือสมหมายเนี่ยเดินแล้วก็เอามือไปแหมโดนตะเกียงแอลกอฮอล์ครับทำยังไงดีครับทุกคนจำได้ไหม ลองคิดซิ อ่ะครูให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ ทำไมนะ ใช่ครับนะครูได้ยินครับบางคนตอบมาครับเยี่ยมมากครับก็คือเราต้องทำไมนะครับใช้นะครับนะใช้ ผ้านะครับชุบน้ำนะครับ โอเคป่ะคือใช้ผ้าชุบน้ำนะครับก็คือไปพันบริเวณมือนะครับ พัน บริเวณมือนะครับมือที่โดนนะครับ เพื่อให้มันหายปวดแสบปวดร้อนโอเคไหมครับนะจากนั้นครับก็ให้ทาด้วยอะไรครับ ทาด้วย ขี้ผึ้งนะครับโอเคป่ะที่เป็นขี้ผึ้งนะครับสำหรับรักษานะครับที่แผลที่เกิดจากการโดนความร้อนโอเคนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ มาดู 2.3 ครับนายสมพงศ์ครับนะเช็ดถูนะครับโต๊ะในห้องปฏิบัติการเคมีครับแล้วดันเนี่ยเอามือไปกวาดผงครับแล้วก็รู้สึกมีอาการแสบมือครับโอ้โหครับ ไม้กวาดมีไม่ใช้ครับใช้มือกวาดแทนนะครับเรียบร้อยครับ <laughs> ในกรณีนี้ครับคือมีอาการแสบมือครับควรทำไงดีครับ อย่างแรกเลยครับที่สมพงษ์ควรไปทำคือทุกคนบอกครูมา บอกครูมา เยี่ยมมากครับใช้ได้ครับไม่ธรรมดาครับนะนี่ครูได้ยินนะครับก็คือให้ล้างด้วยน้ำปริมาณมากๆครับล้างด้วย น้ำนะครับปริมาณ นะครับมากๆโอเคนะครับไม่ยากนะครับ 2.4 ครับ นายสมยศครับทำการทดลองครับแล้วก็หลอดทดลองแตกนะครับแล้วก็บาดมือครับโอ้โหแสดงว่านายสมยศนี่สุดๆจริงๆครับก็แสดงว่าเขามีแรงในการเขาเรียกอะไรนะครับ คนหลอดทดลองใช่ไหมครับแล้วก็แตกคามือเลยอ่ะนะครับทำยังไงดีครับคือแน่นอนครับก่อนทดลองหลอดทดลองนี่มันแตกใช่ไหมครับเราก็บาดมือครับก็คือ นายสมยศเนี่ยควรจะล้างนะครับ ล้างด้วย นะครับน้ำเกลือนะครับ ล้างแผล โอเคนะ ถัดมานะครับก็คือต้องไปทำไมครับใส่ ยาใส่แผลครับ ทุกคนอ่านลายมือครูออกนะครับนะใส่ยาใส่แผลนะครับแต่ถ้าเกิดบาดแผลนั้นเนี่ยนะครับมันลึกใช่ไหมครับหรือว่า มี แบบมีลักษณะที่แบบค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับก็ต้องไปหาแพทย์นะครับโอเคนะแต่อันนี้ก็เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาสรุปนะครับอุบัติเหตุนะครับจากสารเคมีกันนิดหนึ่งครับว่าถ้าเกิดเราได้รับอุบัติเหตุจากสารเคมีครับเราเนี่ยจะต้อง มีวิธีการปฐมพยาบาลอย่างไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับทิ้งท้ายสำหรับหัวข้อนี้กันสักหน่อยดีกว่าเนาะนะครับอันที่1เลยนะครับเมื่อร่างกายนะครับสัมผัสสารเคมีครับก็คือควรถอดเสื้อผ้าบริเวณที่เปื้อนออกนะครับแล้วก็ซับสารเคมีให้ได้มากที่สุดครับแล้วล้างด้วยน้ำปริมาณมากครับและอย่าลืมนะถ้าสารนั้นไม่ละลายน้ำให้ล้างด้วยน้ำสบู่เยี่ยมมากครับอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานเลยที่ควรจะต้องมีครับ อันที่2ครับเมื่อสารเคมีเข้าตานะครับให้ตะแคงนะครับ ตะแคงให้ตาที่โดนสารเคมีเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับเปิดน้ำไหลผ่านเบาๆนะครับอย่าลืมนะเวลาเปิดน้ำไหลผ่านเนี่ยจะต้องไหลผ่านดั้งด้วยครับแล้วก็ควรรีบไปหาแพทย์นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าดวงตานี่เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะครับ ข้อที่3ครับเมื่อสูดดมแก๊สพิษครับควรรีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับออกจากบริเวณนั้นนะครับหากหมดสติครับนะหากหมดสติให้นอนคว่ำครับแล้วก็รีบนำส่งแพทย์เลยนะครับโอเคนะครับ ข้อที่4ครับเมื่อโดนความร้อนครับนะเมื่อโดนความร้อนเนี่ยให้ใช้น้ำเย็นหรือผ้าชุบน้ำก็ได้ครับก็คือโปะหรือว่าพันบริเวณนั้นครับหรือทานะครับนะทาขี้ผึ้งนะครับทาบริเวณที่โดนความร้อน โอเคนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับเมื่อโดนสารเคมีนะครับก็คิดว่านะครับหัวข้อนี้นะครับนักเรียนทุกคนครับจะมีความรู้ครับและมีความเข้าใจนะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับจากสารเคมีครับผม